แสงสียามค่ำคืนที่กว่างโจว นี่ค่ะ สวยงามมาก นี่ค่ะ สวยจริงๆ
太近了。
都无爱面能够多。
无啊，无多啊，阿伯那多呀，啥讲？
那你阿爸阿伯在动啊。
我等下看啊，你没头来，我等下上海啊。
ตึกแคนตั้น
ตึก
แคนตั้นที่กว่างโจว นี่ค่ะ ยามค่ำคืนที่กว่างโจวนะคะทุกคน สวยงาม จะเปลี่ยนสีไปเรื่อยๆ นี่ค่ะ นี่บนสะพานก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆ ตึกแคนตั้นก็เปลี่ยนสีไปเรื่อยๆ นะคะ เนี่ยค่ะ เปลี่ยนสีไปเรื่อยๆ